จุดเริ่มต้นเนี่ยมันต้องเริ่มมาจาก เชียงใหม่ที่เริ่มทำพิธีเบิกเนตรพระพุทธรูปปางลีลาประทานพรครั้งแรกนะครับในเชียงใหม่เราก็ไม่มีประสบการณ์ในการจัดศาสนาพิธีลักษณะแบบนี้เราก็ได้สอบถามจากผู้รู้เช่นอนุศาสนาจารย์จากกองบิน 21 แล้วก็อาจารย์แบงค์ที่ท่านเป็นอาจารย์ในมช.ที่เชี่ยวชาญเรื่องของศาสนาพิธีเมื่อได้ข้อมูลมาในลักษณะหนึ่งแล้วเนี่ยก็ประมวลผลกับ ไม่ว่าจะเป็นทางคุณธีรพงศ์ที่เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทเองที่เป็นผู้ริเริ่มดำริในการจัดทำศาสนาพิธีลักษณะแบบนี้นะครับมีการประชุมกันในเรื่องของ หัวหน้าสาขาแต่ละสาขาว่ารูปแบบงานจะเอาแบบไหนแต่อย่างหนึ่งที่ทางคุณธีรพงษ์เน้นย้ำคือ ความถูกต้องของศาสนพิธี
จริงๆแล้วต้องบอกว่า ครั้งนี้เป็นครั้งแรก สำหรับที่สกลนครนะครับเพราะว่าพิธีเปิดพระเนี่ยเราก็ไม่ได้เคยทำอะไรกันเลยไม่รู้ด้วยว่าต้องมีขั้นตอนไงบ้างการจัดเตรียมอะไรบ้าง ก็อาศัยไปถามตามวัด ต้องจัดเตรียมอะไรทำยังไงใบสีต้องใช้แบบไหนพานแบบไหนจัดเตรียมหาข้อมูลปุ๊บทีนี้เราก็ต้องหาคนที่ เคยทำ นะฮะมาจัดเตรียมให้เขามาช่วย เพราะว่าตามหมู่บ้านเขาก็จะส่วนมากก็บอกบุญกันอะไรเขาก็จะมาช่วยบ้างครับผมแล้วก็อาจจะมีน้ำใจเรื่องของค่าตอบแทน แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยเรียกอะไรครับผมเกี่ยวกับค่าตอบแทนส่วนมากก็จะช่วยช่วยกันครับชาวบ้านที่นี่น่ารักมากครับ
ในระหว่างขั้นตอนเนี่ยอาจจะติดขัดมั่ง นะครับติดขัดมั่งเพราะว่าเราก็ยังไม่ใช่ชำนาญเรื่องการนิมนต์พระในการจัดแต่งสถานที่คือปัญหามีทุกที่ครับในการเร่งงาน <coughs> ให้ตรงกับกำหนดการรวมทั้งสภาพดินฟ้าอากาศฝนตกด้วยนะครับมันก็เลยมีปัญหาในการจัดเตรียมพื้นที่แล้วก็ช่วงเวลาที่ต้องมา มูฟเข้าไปจัดงานพื้นที่เนี่ยมันค่อนอุปสรรคเยอะหน่อย นะครับฝนมันตก
เรามีเวลาขึ้นไปเตรียมงานก่อนประมาณ3วัน ฝนตกตั้งแต่วันแรก ถึงก่อนวันงานฝนก็ยังตกอยู่ก็ทำให้สถานที่แบบมันอาจจะเฉอะแฉะมันจะมีอยู่ตรงลานพญานาคครับเราเป็นพื้นที่ที่เราถมดินใหม่แล้วตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ที่เราจะต้องจัดสถานที่เราก็ได้มีการเตรียมพร้อมไว้ แต่เราไม่คิดหรอกว่าฝนมันจะตกแต่พอฝนมันจะตกเนี่ยเราเตรียมแผนกันไว้ล่วงหน้าแล้วก็คือเราจะใช้พาเลทปูพื้นในการปูพื้นไปก่อนแล้วใช้ไม้กระดานอัดเรียบปูบนพาเลทอีกทีหนึ่งเพื่อให้เรา ได้ตั้งของเซ่นไหว้แล้วก็เป็นสถานที่ให้นางรำได้รำถวายองค์พญานาคอันนี้ก็จะเป็นความคิดของเฒ่าแก่ที่ว่าให้เตรียมความพร้อมเอาไว้ เราซื้อไปเราไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราสำรองสถานการณ์เอาไว้ว่าถ้าฝนตก เราจะได้มีตรงนี้เพราะว่าถ้าเราไม่เตรียมงานตรงนี้ไว้หรือไม่เตรียมความพร้อมเอาไว้เนี่ยผมกล้าพูดเลยว่าตรงลานพญานาคไม่ได้จัดงานแน่นอนเพราะว่าเละเทะมากจริงๆ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอม พระภูมิพระธรณีกรุงปาลีตังเปยะปริวารายะอาคเนยสมิงคันธโพจมหาราชา ทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุ
พอรอบแรกเมื่อสิ้นเดือนพฤษภาคมใช่ไหมครับที่เราจัดทำเรียบร้อยแล้วโอเคงานผ่านพ้นไปได้ด้วยดีพองานที่2สเกลงานใหญ่ขึ้นต้องชี้แจงต้องใส่รายละเอียดต้องบอกเป้าหมายตลอดเวลาว่าเรากำลังทำสิ่งนี้เพื่ออะไรสำเร็จแล้วภาพมันจะออกมาแบบไหนจำนวนแขกใหญ่ขึ้นพื้นที่ใหญ่ขึ้นผู้อยู่เบื้องหลัง จำนวนจะมากขึ้นการตกแต่งเรื่องของสถานที่การเตรียมเรื่องของ ที่นั่งแขกพระสงฆ์เช่นรองเจ้าคณะจังหวัดสกลนครทั้งสองรูปแล้วก็ท่านพระครูพนมปรีชากรที่มาจากวัดพระธาตุพนมท่านมาเป็นองค์นั่งปลกให้
ดีใจมากๆนะครับที่เจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอ อีก9อำเภอได้มานะครับก็เป็นเกียรติอย่างสูงครับที่ท่านได้มาเยือนในวันนี้ครับก็รอบนี้ก็ถือว่ามากันหลากหลายก็แขกที่มาก็มีตั้งแต่บอสนะครับช่อง9นะครับแล้วก็มีช่องท็อปนิวนะครับมาทำบุญร่วมกันที่นี่แล้วก็ยังมีแขกเหรื่ออีกหลายท่านนะครับที่มาก็ถือว่าเป็นทริปหนึ่งนะครับที่ทำบุญแล้วเราก็ได้ความสุข มากๆมากกว่าทุกรอบนะครับที่เราจัดทริปบุญนะครับ
ชยันโต โพธิยาโม เล สักยา นังนันเทวะทโน เอ วังตวังเวจโย โห หิจยาตุจยมังคะเลอปลาเจตป ลังเก สีเส ปัตเวโป กะเล อภิเส เก สัพพพุทธ สังมังคลังโลเก
ดีใจมากๆหนึ่งเลยก็คือได้มาร่วมบุญนะครับเขาเรียกว่าบวงสรวงนะครับพระพุทธรูปปางเปิดโลกซึ่งเฮียตั้งใจประดิษฐานไว้ที่นี่นะครับแล้วก็วันนี้ได้ทำบุญนะครับ สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกับเฮียเก่งก็ถือว่า เป็นบุญกับชีวิตผมเช่นกันนะครับเฮียเก่งเป็นหนึ่งในเศรษฐีใจบุญที่ผมจะยึดไว้เป็นเยี่ยงอย่างนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับเฮียเก่งด้วยนะครับก็ขอให้ธุรกิจของเฮียเก่งนะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องพนักงานทุกคนของหงส์ไทยเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูรวยอยู่แล้วนะครับขอให้รวยขึ้นอีกเป็นร้อยๆเท่าครับ
จริงๆต้องอันดับแรกต้องขอบคุณเฮียเก่งก่อนนะครับที่ให้เกียรติกับผมมาเป็นพราหมณ์เจ้าพิธีวันนี้จริงๆตอนแรกเนี่ยดูพยากรณ์อากาศแล้วก็แอบกังวลใจนิดนึงเพราะบอกพายุจะเข้าแต่เราก็เชื่อในบุญบารมีของ ผู้จัดงานแล้วก็เชื่อในสิ่งที่เป้าหมายที่เราจะทำในเรื่องของความเป็นมงคลเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เป็นที่ประจักษ์ว่าอากาศเนี่ยได้เปิดเหมือนปาฏิหาริย์นะครับวันนี้ฟ้าเปิดมากจากที่ฝนตกนะครับแล้วก็มีความปิติใจแล้วก็ยินดีนะครับอิ่มหนำสำราญอิ่มบุญอิ่มใจมากนะครับ
สกลนครก่อนหน้านี้คุณผู้ชมได้ดูข่าวน้ำท่วมฝนตกวันนี้ฟ้าเปิดท้องฟ้าแจ่มใสแต่ช่วงที่ทำพิธีพราหมณ์เนี่ยครับผมอยากให้คุณผู้ชมดูภาพนี้ ดูภาพนี้ครับ อาจจะไม่ชัดนะครับคือเป็นภาพที่ผมถ่ายดวงอาทิตย์ทั้งท้องฟ้าเนี่ยเต็มไปด้วยเมฆแต่ตรงดวงอาทิตย์เนี่ยเมฆเว้นไว้เมฆไม่มาบังดวงอาทิตย์นะครับนี่คือสิ่งที่เรียกว่าเทวดารับรู้รับทราบถึงความตั้งใจของทางด้านคุณเก่งนะครับธีรพงษ์ระบือธรรมเจ้าของสมุนไพรไทยหงส์ไทย
ครับวันนี้นะครับก็ถือเป็นบุญนะครับแล้วก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่ได้มีโอกาสร่วมนะครับในงานนะครับพิธีเปิดเนตรนะครับพระองค์พระนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยรู้สึกยินดีปิติเป็นอย่างมากนะครับที่ทางหงส์ไทยนะครับทางคุณเก่งนะครับก็มาสร้างสถานที่แห่งนี้ขึ้นนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นศูนย์แห่งการเรียนรู้นะครับศูนย์แห่งความสงบนะครับแล้วก็เปิดให้ประชาชนนะครับหรือว่าหน่วยงานราชการนะครับที่จะมาใช้ประโยชน์กับสถานที่แห่งนี้ครับก็หวังว่าโครงการดีๆอย่างนี้เนี่ยก็จะส่งเสริมนะครับในเรื่องของสิ่งต่างๆให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับได้มารับรู้นะครับแล้วก็ได้มาใช้พื้นที่เป็นประโยชน์ครับ
ถ้าบอกไซส์ขนาดเนี้ยผมเชื่อว่าเกินกำลังมากที่เราจะทำได้บ่อยๆแต่พอมันมีเป้าหมายร่วมกันแล้วว่างานจะต้องสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีมันเลยเป็นแรงใจทำให้ทุกคนช่วยกันประสานแม้ว่าจะมีข้อขัดแย้ง อุปสรรคบ้าง ไม่ว่าจะเล็กใหญ่ๆแต่ทุกคนน่ะพร้อมจะมองข้ามและตัดความรู้สึกแบบนั้นออกไปเอาพลังบวกที่ทางคุณธีรพงษ์เน้นย้ำเสมอว่าพลังบวกทุกคนมันต้องมีจูนนิ่งกันให้ได้ทำให้มันก้าวผ่านพอเสร็จงานปุ๊บทุกคนจะมีแต่รอยยิ้มมันเสร็จแล้วเนี่ยครับเป็นบ้านของหงส์ไทยที่เราช่วยกันจูนนิ่งเข้าหากันทำให้มันสำเร็จลุล่วงทุกบ้านครับต้องขอบคุณทุกบ้านจริงๆครับที่มาร่วมมือร่วมใจกันทำให้มัน สำเร็จ ไปด้วยกันครับ
ตลอดเกือบ1อาทิตย์นะครับอุปสรรคของการจัดงานในรอบนี้ฝนตกทุกวันตกตั้งแต่เช้าตกไปถึงกลางคืนเปียกกันทั้งวันก็ต้องขอขอบใจน้องๆเด็กๆนะครับทีมงานของหงส์ไทยเนี่ยที่ได้มาร่วมแรงร่วมใจกันให้งานวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งครับที่ทางเราทั้งหมด ทั้งทีมงานทั้งแขกแล้วก็ทั้งคนมาร่วมงานก็มีความสุขกันทุกคนดินฟ้าอากาศก็ถือว่าเป็นใจเราก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้เหมือนที่เชียงใหม่ที่ผ่านมาฝนตกกระหน่ำเลยครับ 2-3 วันไม่หยุดเลยครับตกทั้งวันแต่วันที่เราจัดงานกลายเป็นว่าฝนหยุดตั้งแต่เช้าแล้วทั้งวันก็ไม่มีฝนตกก็ทำให้การจัดงานของเราเนี่ยราบรื่นสำเร็จผลด้วยแรงศรัทธาที่พวกเรา ทำกันทำให้วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ทุกคนก็มีความสุขมีความปิติแล้วก็ที่สำคัญอิ่มเอมหัวใจกับสิ่งหนึ่งที่ชาวบ้านนะครับแล้วก็แขกแล้วก็เด็กๆทีมงานได้ร่วมงานร่วม บุญกันในวันนี้ในการสร้างพระ
สหัสเนโตเทวิโตทิพจักขุวิโสไทยพุทธังเปิดธัมมังเปิด สังฆังเปิดนะเปิดโมเปิดพุทธเปิดพาเปิดยะเปิดโอมดวราสารพัดเปิด